สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวลัคนาราศีกันย์ทุกท่านนะคะ และแม่หมอก็ขอสวัสดีนะคะ ในท่านที่เข้ามารับชมรับฟังช่องของเราเป็นครั้งแรกด้วยค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พี่คิม 563 Channel นะคะ และคลิปนี้จะเป็นคลิปทำนายดวงชะตารายปักษ์ค่ะ จะเป็นการพยากรณ์ดวงชะตาในช่วงครึ่งเดือนหลังปักหลังนะคะ นับตั้งแต่วันที่ 16 ถึง 31 สิงหาคม ปี 2567 ของผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ในราศีกันย์ หรือจะเป็นผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 กันยายนนะคะ ไปจนถึงวันที่ 16 ตุลาคม โดยประมาณนะคะ ก็สำหรับดวงชะตานะคะสำหรับวาสนาของชาวลัคนาราศีกันย์ทั้งหลายในช่วงครึ่งเดือนหลังปักหลังของเดือนสิงหาคมนี้นะคะก็เป็นที่แน่นอนนะคะว่าสิ่งที่น่าจะโดดเด่นและก็กำลังจะนำพาโอกาสนำพาโชคลาภมาสู่ตัวคุณอย่างล้นหลามนั้นก็คงจะหนีไม่พ้นนะคะดาวพุธซึ่งเป็นดาวประจำตัวของคุณหลังจากที่ดาวพุธนะคะเขาโคจรถอยหลังมาสักพักใหญ่นะคะชาวกันย์ท่านใดที่คุณรู้สึกว่าช่วงเดือนกรกฎาคมนะคะต่อเนื่องมาจนถึงกลางเดือนสิงหาคมชีวิตของคุณมันวนเวียนนะคะมันไม่ก้าวหน้าบางคนก็จะต้องทนทำในเรื่องเดิมๆซ้ำไปซ้ำมาบางท่านนะคะก็จะมีความอึดอัดมีความเหนื่อยหน่ายในหัวใจแต่ว่าในวันที่ 18 สิงหาคมนี้ค่ะชาวกันย์ดาวพุธดาวประจำตัวของคุณเขาจะกลับมาขยับโคจรเดินหน้าเป็นปกติอีกครั้งและดาวพุธนั้นนะคะก็จะส่งผลดีให้เกิดกับคุณนะคะทั้งในเรื่องของตัวเองนะคะในเรื่องของการดำเนินชีวิตรวมไปถึงนะคะเรื่องของการงานธุรกิจให้มันมีความก้าวหน้าขยับขยายที่มากขึ้นที่สำคัญเนาะดาวพุธจะยังโคจรอยู่ในตำแหน่งลาภะโชคลาภความสำเร็จสิ่งที่ได้มาโดยง่ายนะคะก็ยิ่งจะหนุนนำให้ชาวกันย์นะคะจะมีโชคมีลาภผลจะมีความราบรื่นสะดวกสบายและถ้าหากคุณได้คิดลงมือทำในสิ่งใดถือว่าเปอร์เซ็นต์ที่มันจะสำเร็จนั้นจะมีค่อนข้างสูงนะคะและที่สำคัญค่ะในเรื่องของการเจรจานะคะในเรื่องคำพูดของคุณก็จะโดดเด่นมากๆนะคะก็เอาเป็นว่าถ้าคุณได้ลองไปพูดเข้าหูของคนอีกฝั่งหนึ่งนะคะมันก็จะนำพาโอกาสนะคะนำพาความสำเร็จมาให้คุณได้รับจับต้องหรือถ้าหากตัวของคุณนะคะชาวกันย์ในช่วงนี้ต้องไปเจอกับปัญหาเจอกับข้อติดขัดใดๆนะคะก็จงใช้ทักษะนะคะในการเจรจาต่อรองของคุณนะคะที่มีอยู่นี่ละค่ะเข้าไปช่วยนะคะมันก็จะทำให้ปัญหาที่มันดูใหญ่โตจะลดขนาดลดความเข้มข้นลงมาได้นะคะหรือก็เป็นไปได้นะคะว่าในช่วงนี้คุณจะมีคนเข้ามาเมตตา มีกัลยาณมิตรที่ดีนะคะเข้ามาช่วยเหลือแบ่งเบาภาระปัญหาที่คุณมีก็ได้ค่ะแต่ทีนี้ค่ะชาวกันทั้งหลายในวันที่ 17 สิงหาคมนั้นดาวอาทิตย์นะคะเขาจะย้ายเข้าไปอยู่ในราศีสิงห์ซึ่งก็จะเป็นตำแหน่งวินาศนะคะมีมาตรฐานที่เข้มแข็งเป็นเกษตราธิบดีตรงนี้นะคะสำหรับใครนะคะที่มีปัญหาในเรื่องของคดีความมีประเด็นในเรื่องของข้อกฎหมายคุณจะต้องระมัดระวังตัวให้ดีนะคะเพราะว่ามันมีโอกาสจะขึ้นโรงขึ้นศาลได้เลยนะคะแต่ว่าในอีกความหมายนะคะวินาศก็ยังแปลว่าทางไกลแปลว่าต่างประเทศเอาล่ะใครนะคะที่คุณจะต้องเดินทางไกลในช่วงนี้อาจจะต้องระมัดระวังนะคะเพราะว่ามันอาจจะเกิดปัญหาจะมีอุปสรรคในการเดินทางเข้ามาและในช่วงนี้นะคะยังมีดาวศุกร์อีกดวงนะคะที่โคจรร่วมกับดาวอาทิตย์แปลว่านะคะคุณมีโอกาสจะตกเครื่องบินหรือจะต้องเสียเงินซื้อตั๋วซ้ำซ้อนได้ดังนั้นนะคะการวางแผนเดินทางอย่างละเอียดจะช่วยให้คุณลดความเสียหายที่เกิดขึ้นได้นะคะ ส่วนดาวพระเกตุนะคะที่ได้ย้ายเข้ามาโคจรอยู่ในภพพันธุนั้นแม่หมอแนะนำนะคะช่วงนี้ถ้าเป็นไปได้เนาะชาวกันคุณพยายามบูชานะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวดาในบ้านลองไปทำความสะอาดหิ้งพระทำความสะอาดศาลพระภูมินะคะเปลี่ยนน้ำเปลี่ยนพวงมาลัยจะเป็นสิ่งที่ช่วยหนุนดวงชะตานะคะเรียกว่าเทวดาจะมาให้โชคกับคุณบ่อยมากขึ้นก็โดยภาพรวมแล้วค่ะชาวกันสำหรับดาวพุธนะคะที่โคจรเดินหน้าได้ในตำแหน่งลาภะนั้นจะเป็นจุดยืนของคนดวงดีนะคะจะช่วยหนุนส่งให้คุณมีเกณฑ์สำเร็จสมหวังทั้งในเรื่องของการงานธุรกิจการค้าและก็จะเป็นตำแหน่งที่ทำให้เจ้าชะตาจะมีโชคแบบฟลุกๆหรือว่าจะมีโชคลาภแบบแปลกๆเข้ามาให้คุณได้รับจับต้องนะคะ ดวงการงานก็สำหรับดาวพุธนะคะที่โคจรเป็นลาภเป็นผลอยู่ในภพลาภะนี่ล่ะค่ะจะเป็นสิ่งที่หนุนส่งให้ดวงการงานของคุณจะราบรื่นจะผ่านฉลุยแต่ตัวของคุณนั้นเนาะชาวกันจะต้องอาศัยทักษะนะคะการเจรจาการพูดการต่อรองที่คุณมีอยู่ผสมร่วมเข้าไปด้วยหรือถ้าหากคุณอยากจะสมัครงานอยากจะเปลี่ยนงานอยากจะเปิดกิจการหรือจะต้องไปเกี่ยวพันกับการติดต่อธุรกิจใดๆถือว่าในช่วงนี้นะคะจะดวงดีโดดเด่นเป็นพิเศษหลายคนนะคะก็จะได้เพื่อนได้คนรู้จักนะคะเข้ามาช่วยเหลือสนับสนุนส่วนในท่านที่ทำธุรกิจนะคะเป็นพ่อค้าแม่ขายเป็นฟรีแลนซ์ใดๆเมื่อดาวพุธกลับมาโคจรเดินหน้าได้แบบปกติก็ย่อมจะส่งผลดีนะคะทำให้ยอดการค้าหรือว่ายอดออเดอร์นั้นจะหลั่งไหลเข้ามาจะมีปัจจัยเข้ามานะคะทำให้คุณขายดีมากเป็นพิเศษ และเมื่อเข้าสู่ปลายเดือนนะคะต้องยอมรับว่าในเรื่องของการงานการค้าการขายอาจจะมีการชะลอตัวลงเล็กน้อยหรือหากในท่านใดนะคะที่กำลังรอดีลนะคะรอข่าวสารใดๆก็มีแนวโน้มที่จะได้อย่างที่หวังนะคะ เพียงแต่ในช่วงปลายเดือนนั้นต้องยอมรับนะคะว่าผลตอบแทนค่าจ้างอาจจะไม่ค่อยคุ้มกับงานที่คุณลงแรงทำไปสักเท่าไหร่ประมาณนี้นะคะ ดวงการเงิน ดาวศุกร์นะคะซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินของชาวลัคนาราศีกันย์จะโคจรตกอยู่ในตำแหน่งวินาศไปจนถึงวันที่ 27 สิงหาคมนะคะนั่นก็แปลว่าสภาวะทางการเงินของคุณในช่วงนี้จะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ค่ะเพราะว่าดาวศุกร์นะคะเมื่อโคจรเป็นวินาศนั้นจะไปกระตุ้นนะคะให้ค่าใช้จ่ายรายจ่ายของคุณนะคะมันจะมีมากกว่าปกติอาจจะเป็นค่าซ่อมรถค่าซ่อมบ้านนะคะบางคนนะคะก็จะต้องเสียค่าปรับจราจรจะต้องใช้จ่ายเงินเพราะการเดินทางไกลหรืออาจจะต้องหมดเงินไปกับบุตรบริวารลูกหลานลูกน้องแต่ว่าในข้อดีค่ะชาวกันย์ดาวศุกร์นั้นเขาจะโคจรเคลื่อนที่ได้ไวนะคะก็เลยส่งผลนะคะให้สถานการณ์ทางการเงินที่เหมือนจะแย่ของคุณนั้นมันจะผ่านไปแบบรวดเร็วเช่นกันเอาล่ะสำหรับในท่านใดนะคะที่คุณมีข้าวของเครื่องใช้ที่ไม่จำเป็นนะคะทิ้งไว้ก็ไม่มีประโยชน์อาจจะลองหาช่องทางนะคะไปบริจาคให้กับมูลนิธิตรงนี้ก็ถือว่าจะลดแรงความเป็นวินาศของดาวศุกร์ไปได้บ้างนะคะภาพรวมดวงการเงินนะคะโดยเฉพาะในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้เท่านั้นมันจะมีเงินไหลออกมากกว่าเงินไหลเข้าแต่คุณก็โชคดีค่ะชาวกันย์เพราะว่าดาวพุธที่กลับมาเดินหน้าได้ในราศีกรกฎนั้นจะส่งผลให้คุณมีโชคดีโชคช่วยอยู่เสมอและอย่างไรก็ตามเนาะพอหลังวันที่ 27 ไปแล้วดาวการเงินจะย้ายเข้ามาทับลัคนาเกิดของคุณนั่นก็แปลว่าชาวกันย์คะคุณมีโอกาสจะได้รับทรัพย์รับเงินในช่วงปลายเดือนสิ้นเดือนอยู่นะคะ ดวงความรักก็แน่นอนนะคะว่าเมื่อดาวศุกร์ไปโคจรเป็นวินาศนะคะแถมยังถูกดาวเสาร์ดาวคู่เสี้ยนศัตรูเข้ามาเพ่งเล็งใครที่สถานการณ์ความรักย่ำแย่นะคะชาวกันย์ถือว่าช่วงนี้มีโอกาสจะต้องแยกทางต่างคนต่างไปค่อนข้างสูงนะคะคนที่มีแฟนนะคะก็มีโอกาสที่ คนที่เด็กกว่าอายุน้อยกว่าจะเข้ามาแย่งแฟนแย่งคนรักของคุณก็ได้ส่วนใครที่ยังโสดนั้นนะคะคุณอาจจะต้องระวังนะคะไปเจอกับคนที่เขาเข้ามาล่อลวงนะคะเข้ามาหลอกให้รักแล้วมันจะทำให้คุณนั้นหลงผิดหลงทางได้ดังนั้นค่ะในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้แม่หมอแนะนำนะคะว่าคุณนั้นไม่ควรไปโฟกัสกับความรักให้มากอะไรที่มันไม่ได้สำคัญก็ปล่อยๆมองข้ามมันไป รอให้ดาวศุกร์ย้ายก่อนเนาะในช่วงสิ้นเดือน เมื่อดาวศุกร์ย้ายเข้ามาทับลัคนาเกิดของคุณนะคะ ถึงตอนนั้นสถานการณ์ทางความรักนะคะ มันจะมีความสบายใจมากกว่าในช่วงนี้นะคะ ดวงสุขภาพสำหรับดาวอาทิตย์นะคะที่โคจรเป็นเกษตรในวินาศนั้น อาจจะส่งผลให้หลายคนนะคะ คุณจะเกิดปัญหาในเรื่องของการเดินทางเข้ามา โดยเฉพาะในท่านที่จะต้องเดินทางไกล จะต้องไปต่างประเทศนะคะ คุณจะต้องวางแผนการเดินทางให้ดี ตรวจสอบเช็คเอกสารนะคะ ในเรื่องของวีซ่าพาสปอร์ตให้เรียบร้อย หรืออะไรก็ตามค่ะที่มีค่ามีราคาแพง คุณจะต้องเก็บเอาไว้กับตัว เพราะว่ามันมีโอกาสจะโดนขโมยเข้ามาเอาไปได้นะคะส่วนในเรื่องของสุขภาพร่างกาย ชาวกันย์ คุณมีโอกาสจะเกิดปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของสายตาและการมองเห็น อาจจะมีอาการแสบตา ตาพร่า หรือฝุ่นเข้าตานะคะ จนทำให้กระจกตาเกิดการถลอกหรือว่าเป็นแผลได้นะคะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปพยากรณ์ดวงชะตานะคะ ในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนสิงหาคม ปี 2567 นะคะเอาล่ะใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ แม่หมอรบกวนเนาะช่วยกันกดไลค์กดแชร์ เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้กับแม่หมอและก็ทีมงานด้วยนะคะ หรือหากท่านใดค่ะที่คุณใจดีกว่านั้นนะคะ จะช่วยสนับสนุนช่องของเราด้วยการกด Donate Super Thanks หรือจะเขียนคอมเมนต์ทักทายแม่หมอใต้คลิปนี้ก็ยิ่งจะดีมากๆเลยนะคะ ยังไงแม่หมอก็ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังช่องพี่ขิม 563 Channel ด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ